มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ คือเทรดทีไรเนี่ยแล้วโดนลากทุกทีนะคะ หรือว่าในช็อตที่เราจะสวนแรงเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะสวน หรือสวนทีไรก็โดนลากบ่อยๆนะคะ มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ในวันนี้นะคะเมย์จะมาแชร์ trick นะคะ หรือว่าเป็นเครื่องมือพิเศษนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสวนแรงหรือสวน volume นะคะ ได้แบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้ากราฟของเราแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าก็ต้องเป็นน้องทองนะคะ ลูกรักของเมย์เองนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า trick ที่เมย์ใช้ในการสวนอยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะ เมย์จะเปิดใน Time Frame M1 นั่นเอง นี่นะคะ ซึ่งใครที่เป็นแบบสายซิ่งเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะคะสำหรับ Time Frame นี้นะคะ แต่ก็มีหลายคนนะคะที่ เอ้ย ก็ดู M1 เหมือนกันนะ แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะถือออเดอร์นะคะ หรือว่าไม่กล้าที่จะสวนแรงนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับ Time Frame M1 เนี่ย บางคนก็อาจจะสงสัยนะว่าเมย์เนี่ยเก็บกี่จุดนะคะ ซึ่งเมย์เนี่ยจะเก็บตั้งแต่ 300 จุดนะคะ แล้วก็ไปจนถึง 1,000 จุดเลยนะคะ หรือมากกว่านั้นเนาะ อยู่ที่ volume นะคะ หรือว่าอยู่ที่กรอบหรือเทรนด์ณตอนนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเมย์ก็จะมาแชร์เนาะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทริคง่ายๆนะกันนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเทรดได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงไหนนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะคะ indicator กันไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วจะเจอนี่เลย ติดดาวไว้นะคะ ชื่อว่า SD Mean นั่นเอง นี่นะคะ กดไป1ที นี่นะคะ น้องก็จะขึ้นมาเป็นเส้นสายรุ้งนะคะ ซึ่งในกลุ่มของเมย์เนี่ยนะคะ หรือว่าใน community ของเมย์เนี่ย พี่ๆแต่ละคนจะเรียกนะคะ ตามกันมา ก็คือน้องเส้นสายรุ้งนั่นเองนะคะ เพราะเราจะเห็นว่ามีหลายสีมาก มีสีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีแดง และสีม่วงนะคะ ซึ่งแต่ละเส้นเนี่ย ก็จะมีนัยยะที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเส้นสีเหลืองเนี่ย ทุกคนจะเป็นเส้นที่แบ่งกึ่งกลางนะคะ ระหว่างด้านบนกับด้านล่างเนาะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเส้นมีนนะคะ และในส่วนของเส้นสีเขียวนะคะ สีส้ม สีแดง สีม่วงเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งฝั่งแบบนี้เลย คือด้านบนเนี่ยเราจะโฟกัสนะคะในหน้า sell ส่วนด้านล่างเนี่ยนะคะ เราก็จะโฟกัสในหน้า buy นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเริ่มเข้านะคะ เราจะเริ่มเข้าเทรดตอนไหนนะคะ ตอนที่เขาเนี่ยมาแตะเส้นสีส้ม สีแดง และสีม่วงนะคะ แล้วถ้าชื่อเรียกของมันเลยนะคะ ในเส้นสีส้มแดงม่วงเนี่ย ถ้าเป็นด้านบนนะคะ ก็จะเป็นบวก2 บวก3 แล้วก็บวก4นะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยนะคะ ถ้าตั้งแต่เส้นส้มเนาะ ก็จะเป็นลบ2นะคะ แล้วก็ลบ3ลบ4นั่นเองนะคะ แต่เราก็จะจำกันง่ายๆนะคะ ก็คือเส้นส้มแดงม่วง ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะนิยามนะคะ ตัวของเส้นสายรุ้งเนี่ยแหละ เปรียบเสมือนหนังยางทุกคน ถ้าเกิดมีการยืดออกไปนะคะ หรือมีการฉีกออกไปเนี่ย ล้นนะคะ ยิ่งล้นออกไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้นนะคะ ยิ่งเกินเส้นแดงเส้นม่วงออกไปอีกเนี่ยนะคะ หรือมีการทะลุออกไปอีกเนี่ย ก็จะยิ่งกลับมาไวเท่านั้นนะคะ หรือว่าจุดเข้าตรงนั้นเนี่ยก็จะยิ่งดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาไวหรือได้รอบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราจะเก็บกันเนาะ ออเดอร์ หรือว่าเราจะเก็บกำไรนะกันนะคะ เราก็จะมาเก็บแถวช่วงประมาณเส้นสีเขียวนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็มาเก็บที่เส้นมีนเลย นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยด้านบนนะทุกคนเมย์ก็จะแบบไม่ได้มี add ตัว indicator อะไรเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะคะ จะเป็นการใช้ SD mean อย่างเดียวเลย แล้วก็โฟกัสใน time frame M1 เท่านั้นนะคะ ซึ่งถามว่าเราจะต้องสนเทรนด์หรือแนวโน้มไหมนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูในส่วนของโครงสร้างกราฟด้วยนะคะ หรือว่าเราดูเทรนด์ดูแนวโน้มใน time frame ใหญ่มาก่อนแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ run ระยะนะคะได้มากกว่าเดิม อาจจะ run ได้มากกว่า 300 จุด 500 จุดนะคะ บางคนเนี่ย run ไปเกิน 1,000 จุดด้วยซ้ำ เพราะว่าเมย์เนี่ยก็เคยมีช็อตที่เก็บนะคะ จากเข้าจาก time frame M1 นะ แต่ไปเก็บเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ 3,000 จุด ก็คือดูตามกรอบของ H1 เลย มาเดี๋ยวเมย์เนี่ยจะพาทุกคนนะคะย้อนกราฟกลับมานะคะเพื่อทำการ backtest ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าสูตรที่เมย์ใช้เนี่ยสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะและยิ่งในช่วงเวลานี้นะทุกคนทองมีการทำ all time high อยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่เป็นชาวสวนก็อาจจะกังวลอยู่นะคะหรือว่าไม่รู้จะสวนตรงไหนดีไม่รู้เราควรจะไป sell ตรงไหนดีนะคะหรือว่าในช่วงที่กราฟเนี่ยมีการปรับตัวลงมาก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเข้า buy สวนแรงตรงไหนดีนะคะซึ่งตัวนี้แหละทุกคนน้องเส้นสายรุ้งเนี่ยแหละนะคะที่จะมาช่วยให้ทุกคนเนี่ยซิ่งได้มันมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะกราฟก็มีการ ปรับตัวขึ้นมาเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของ SD mean ก็มาแตะถึงเส้นสีแดงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ ฝั่ง sell กัน ปึ๊บ นี่ค่ะสมมติเราเข้าตรงนี้ นะคะ SL เนี่ยเมย์จะวางไว้นะคะโดยปกติก็จะวางไว้ 300-400 นะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเมย์วางไว้ก่อนนะคะประมาณ 400 จุด ก็ TP เท่ากัน ซึ่งโดยปกติอะทุกคนถ้าเมย์เทรดอยู่ที่หน้างานเลยนะบางทีเมย์ก็จะไม่ได้ตั้ง TP ก็มี <laughs> นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเก็บรอบได้มากกว่านั้นนะคะหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะโดดก่อนเพราะว่าบางทีเราอาจจะสวนแรงเนาะ เนี่ยแล้วน้องก็ค้าง เดี๋ยวเหอะ นี่นะคะ นี่อันนี้ก็ปรับตัวลงมานะคะถึง TP เราเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวของเส้นค่าเฉลี่ยก็มาแตะเส้นสีเขียวแล้วเหมือนกันเห็นไหม นะคะอันนี้จะเป็นวิธีการเข้านะคะอย่างง่ายเลยทุกคนโดยที่เราเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูนะคะในส่วนของแนวโน้มเลยเห็นไหมนะคะอ่ะไปต่อนะคะ นี่นะคะนี่มาแตะนะคะแถวช่วงประมาณ 2,803 นะคะเนี่ยพอขึ้นมาแตะเส้นสีส้มนะคะช่วงประมาณเส้นส้มเส้นแดงเส้นม่วงเนี่ยทุกคนอันนี้เราสามารถที่จะแบ่งนะคะหรือว่าเฉลี่ยไม้ในการเข้าออเดอร์ได้นะคะหรือว่าใครเนี่ยจะไปรอสักช่วงประมาณเส้นแดงหรือเส้นม่วงเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้เนี่ยอ่ะสมมติเราเก็บครบเลย มาแตะเส้นส้มเราก็เอาเหมือนกันนี่ นะคะวาง SLTP ไว้ เหมือนเดิมเลย นี่นะคะอันนี้ก็ลงมาแตะ TP เหมือนกันนะคะซึ่งจากเส้นส้มเนี่ยก็ลงมาเกือบถึงเส้นมีนเลย นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าจะไปถึงโซนไหนได้บ้าง เนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถเทรดแบบเนี้ยทุกคนได้เรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการเทรด M1 อะทุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเทรดทั้งวันนะแต่เราสามารถที่จะเลือกนะคะหรือว่าจัดสรรเวลาเนี่ยที่เราสะดวกในการเข้าเทรดได้เลย เพราะมีหลายคนถามเมย์เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะว่าเมย์จะต้องนั่งเฝ้ากราฟตลอดทั้งวันเลยไหมนะคะไม่นะทุกคนเมย์ก็เทรดแค่อย่างเงี้ยสมมติเมย์ว่างช่วงเย็นใช่ไหมหรือว่าช่วงดึกๆอย่างเงี้ยนะคะเมย์ก็จะมาเทรดแค่รอบ2รอบเท่านั้นเองนะคะก็คือเต็มที่ไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง นะคะในการที่เราจะเข้าเทรดเนาะ อ่ะอย่างณตอนนี้เนี่ยขึ้นมาแตะนะคะประมาณเส้นส้มอีกแล้วนะคะเส้นส้มทะลุไปหน่อยหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราวางออเดอร์ไว้เหมือนเดิม วางไว้ตรงนี้ปึ๊บ นี่ค่ะ นี่วางไว้เหมือนเดิมเลย แบบนี้นะคะอ่ะไปต่อ นี่นะคะมีการปรับตัวลงมาเกือบถึง TP อยู่นะอันนี้นะคะเกือบถึง TP แต่ว่า ก็ลงมานะคะนี่ลงมาแตะเส้นเขียวเหมือนกัน นะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อนะคะว่าจะลงมา กลับเข้ามา TP เราไหมนะคะ นี่นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดูในส่วนของกราฟเนาะ เราจะเห็นว่าเริ่มออกข้างแล้วนะคะ เริ่มไหลไปเรื่อยๆนะ แต่ตัวของ SD mean เองเนี่ยนะคะ จากที่เราเห็นนะ คือจากเส้นส้มเนี่ยเริ่มมีการลงมาแตะนะคะ เกือบถึงเส้น mean เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นหมายความว่าในช็อตแบบนี้อะทุกคนมีโอกาสนะคะ ที่ทองเนี่ยจะไปต่อนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครดูโครงสร้างเป็นเนาะ ก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยเริ่มที่จะเป็น Sideway up นะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ถ้ามีการปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่อยู่หน้าจอเนี่ยก็อาจจะ ออเดอร์ไปก่อน นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเรารอดู ว่าจะลงมาถึงไหม ปิ้วนะคะ อันนี้เราโดน SL ไปดูต่อนะคะ นี่นะคะ นี่ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาแตะเส้นสีม่วงเลยนะคะ เราเข้าตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เส้นม่วงเราก็ วางไว้เท่ากัน เหมือนเดิม นี่คือชาวสวนของแท้นะคะ เทรนเป็น sideway up อย่างนี้ แต่เรา sell ไม่พัก เหมือนกัน <laughs> นะคะเหมือนกัน นี่ลงมา TP ด้วยนะคะ แล้วก็ลงมาทะลุเกิน TP เราไปอีกนะคะ ซึ่งจากเส้น SD mean น่ะทุกคนจากเส้นสีม่วงเนี่ยลงมาแตะนะคะ เส้นสีส้มเท่านั้นเองยังไม่ถึงเส้นเขียวเลย บางคนเนี่ยอาจจะมีการกันหน้าทุนนะคะ ถือออเดอร์รันต่อไปอีกนะคะ หรือว่าเนี่ยเราก็พอใจตามระบบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราสวนเทรนด์หรือแนวโน้มเนาะ นะคะไปต่อ เนี่ยโหลงมาโหลงมาเยอะเลยนะคะ ลงมาถึงเส้นมีนเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองวัดระยะกันนะว่าประมาณกี่ สมมติเราเข้าตรงนี้ นี่นะคะ ลงมาเกือบ 1,500
Wow.
โอ้โหนะคะ บอกแล้วนะว่าเราสามารถเก็บได้นะคะ มากกว่า 300 จุด 400 จุดนะคะ เนี่ย อย่างออเดอร์นี้เนี่ย จริงๆแล้วนะคะ ถ้า max เลยจริงๆเนี่ย เราเก็บได้นะคะ เกือบ 1,500 จุดเลยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ย เวลาเราเก็บอะทุกคนอย่างที่เมย์บอกเลยนะคะ คือเมื่อไหร่ที่มันมีการปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราเห็นว่า เอ้ย จริงๆแล้วมันยังคงลงได้อีกนะ เราอาจจะกันหน้าทุนแล้วขยับ TP แทนนะคะ หรือว่าถ้าเราแบบพอใจกำไรที่ตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถเก็บ TP ตรงนี้ได้เลย นะคะ ไหนดูซิ ดูอีกสักช็อตหนึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มแตะนะคะ แตะเส้นส้มแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าหน้าบายกัน ตรงนี้ จึ๊บ นะคะ SLTP วางไว้ เหมือนเดิม นี่นะคะ อันนี้ก็ TP ไปเหมือนกันนะคะ แล้วจากเส้นส้มก็มาแตะเส้นสีเขียวเลยเห็นไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เมย์เนี่ยใช้ในการเทรดประจำเลยนะคะ ซึ่งในช่วงสภาวะที่ตลาดเป็นแบบนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะกลัว sell ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดใครที่เข้ามาเทรดด้วยกันกับเมย์บ่อยๆนะคะ จะรู้ว่าเมย์เนี่ย sell บ่อยมากนะคะ ในช่วงสภาวะที่ตลาดอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นเนาะนะคะ หรือว่าเป็น sideway up นะคะ เราก็สามารถที่จะหาจุดในการเข้า sell นะคะ หรือว่าจุดในการสวนเทรนแบบนี้ นี่ก็เป็นเครื่องมือนะคะที่เมย์เนี่ยใช้ในการสวนเทรนประจำเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ง่ายมากแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ และตอนนี้ทุกคนจะบอกว่าโปรในการใช้ตัวของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ เฉลี่ยแล้วนะตกแค่วันละประมาณ 1 เหรียญเท่านั้นเอง โอ้โหนะคะ ซึ่งไม่อยากให้ทุกคนนะคะพลาดเลยนะคะที่จะมาเป็นชาวสวนแบบเมย์นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะติดตั้งเครื่องมือตัวนี้นะคะ หรือมองว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์และอยากซิ่งได้แบบนี้นะคะ ทักมาได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเมย์เนี่ยนะคะจะติดตั้งให้พร้อม สอนวิธีการใช้งานนะคะ หรือว่าวางแผนการเทรดให้กับพี่ๆทุกคนด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วฝากคอมเมนต์คลิปนี้ให้เมย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย